ระหว่างที่น้องเลาะเปิดนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ย
ครับ
ความหวานมันอยู่ที่อะไรทราบไหมคะ อยู่ที่ซอสเนาะ
ซอสใช่ไหมพี่
ซอสแกบอกว่าต้อง ใช้ซอสที่ใส่นิดเดียว ซอสของแกใส่นิดเดียว ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยมีพลังงาน 215 แคลอรี่เลยทีเดียวค่ะ
มะเขือเทศ
ใช่นะคะ แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะ 28 นะแกเตรียมอะไรบ้างน้องเลาะ
อ๋อครับ น่ามะเขือเทศเมื่อกี้ครับ
มะเขือเทศใช่ไหม
ครับ
มะเขือเทศเนาะ ผัดเปรี้ยวหวานก็ต้องมีมะเขือเทศเนาะ อาหารนี้มีโปรตีน 39% ไขมัน
แตงกวา
33 แล้วก็คาร์โบไฮเดรตต่ำสุด 28% ผัดเปรี้ยวหวานก็มีมะเขือเทศนะคะ
ครับ แตงกวา
แตงกวา นะคะ แกก็จะหั่นนะ หั่นด้วยความสุขนะ ดูท่าทางนะ
<laughs> แกทำอาหารเร็วนะพี่นะ
ทำอาหารเร็วมาก
ป้าเขียวทำเร็วมากเลย
เราให้แกทำแป๊บเดียวเอง
ครับ
นะคะ มีอะไรคะ เห็ดหูหน
เห็ดหูหนูครับ
ู
มีเห็ด
มะเขือเทศ
มะเขือเทศแตงกวา
แตงกวา
สามอย่างไม่ใช่เห็ด
แล้วก็3 อย่าง แล้วก็ใส่กุ้งไปนะคะใส่กุ้งไป
กุ้ง ครับ
โอ้ กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ใส่กุ้งเข้าไปนะคะ ผัดเปรี้ยวหวาน เห็นแล้วเนี่ยก็น่าทานจริงๆ แล้วแกใส่อะไรไหม ใส่น้ำลงไปเพื่อไม่ให้มัน
ครับ เป็นน้ำซุปน้ำซุปไก่อะพี่
น้ำซุปไก่ เมื่อกี้ที่แกบอกว่าน้ำซุปไก่ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ครับ
อะไรเลยเนาะ ใส่แต่ซี่โคร
ครับซี่โครงไก่ครับ
งไก่ อะไร นะคะ ใส่น้ำไปเนาะ โอ้ อะไรเป็นอะไรที่ง่ายๆนะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนาะ
ครับ
แล้วแกบอกว่าเนี่ยซอสเนี่ยใส่ได้นะ ใส่เพียงแค่นิดเดียวก็พอนะคะเนี่ยซอสภูเขาทองนี่ต้อง
ซอสครับ มะเขือเทศ
ชวนแกมาเป็นสปอนเซอร์นะ แกบอกว่าใส่นิดเดียวก็พอนะ
<laughs>
เพราะว่า <laughs> ใส่เยอะมากไม่ได้
ไม่ออกไม่ออก
มันมีความหวานอยู่นิดนึง <laughs>
เคาะเคาะเคาะเออเคาะ <laughs> อืม
นะคะ ไม่แกใส่นิดเดียวเองค่ะ
อืมครับ
นะคะ ถ้าเราไปตามร้านเราจะใส่เยอะมาก
อืมครับ
แกบอกว่าใส่แค่นี้พออย่าไปใส่เยอะมาก
คือเป็นอาหารที่ คุมปริมาณไว้นะ
ใช่ใช่คุมปริมาณไว้คือ
สำหรับคนเป็นเบาหวานเลยนะครับ
คนเป็นเบาหวานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องอดหวานนะ
ใช่ครับ
เขา สามารถที่จะทานได้แต่ว่าอย่าทานเยอะเกินไป
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วต้องออกกำลังกาย ซึ่ง ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยมีพลังงานถึง 215 นะ ถ้าเราจะเผาผลาญหมดเนี่ยเราจะต้อง
อืม
ถ้าเราเดินเนี่ยต้องใช้เวลาเดิน กี่นาทีน้องเรารู้ไหม
72
72 นาที 1 ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่านี่เดิน ถ้าเดินหาดใหญ่นี่รอบเลยนะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นวิ่งเนี่ย 22 นาที
22 ครับ
คุณอีกหนึ่งบอกว่าเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานเนาะ กินเสร็จก็ต้องเดินนะคะเมนูแกเสร็จแล้วนะคะวันนั้นเราทานจนอิ่มเลยนะน้องเลาะเนาะ
ครับ ครับเมนูเยอะมาก
<laughs> ไม่เยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ
คือป้าเขียวแกจะชอบพอเราไปจะชอบทำเมนูให้กิน
ค่ะ
คือเหมือนกับเป็นความสุขของแกนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่นะคะก็มีโรยผักชีนะผักชี
คือก็อยากจะ เออผักชี แค่หั่นผักชีไว้
ด้วยนะคะโอ้โหน่ากินทีเดียวค่ะเมนูนี้นะคะ เอาละค่ะกินเสร็จอย่าลืมเดินนะคะสำหรับคนเป็นเบาหวานเนาะ
ครับเดิน เดินก็ได้วิ่งก็ได้ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานก็ได้32 นาที
32 นาที
<laughs> ถ้าไปว่ายน้ำ 16นาที
คง โอ้โห กลัว
<laughs> อ่ะเมนูถัด